เพื่อนๆตอนนี้ผมอยู่ที่สถานี BTS นะครับรถไฟฟ้า BTS ปากน้ำจังหวัดสมุทรปราการ เดี๋ยวนี้จะพาเพื่อนๆไป อัปเดตนะครับ ทางสกายวอล์กที่เชื่อมต่อกับ BTS นะครับ เพื่อนๆมองไปไกลนู่นนะจะเห็น ทางสีเขียวๆที่เป็นหลังคาโค้งๆนะครับ ไปทางแม่น้ำเจ้าพระยาอันนั้นคือสกายวอล์กที่ เราสามารถที่จะเดินชมเมืองสมุทรปราการได้นะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูทีละจุดแต่ตอนนี้ยังไม่เปิดใช้นะครับแต่ให้ไปดูว่า เป็นยังไงแล้วนะครับตอนนี้ ไปดูกันเลยครับ ผมพาเพื่อนๆมาดูในส่วนตรงนี้ก่อนนะ นี่ครับเพื่อนๆในส่วนตรงที่จะตรงไปแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ จะมองเห็น ปลายทางครับอยู่ทางนู้นนะ ทางแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วเดี๋ยว ไปดูอีกด้านหนึ่งที่ไปทาง ศาลากลางนะครับ อันนี้ผมเดินย้อนออกมานิดนึงครับก็จะเห็นนะครับว่าทางนี้เนี่ยถ้าเดินไปตามสกายวอล์กของ BTS นี่ครับตรงไปก็จะเป็น ศาลากลางนะครับแล้วก็จะมีสกายวอล์ก ของ เมืองปากน้ำนะครับคู่ขนานไปนะครับ ที่เห็นทางด้านขวามือ นี่นะครับต่อจากตรงช่วงแรกที่ผมพาไปดูนะครับตรง ที่จะไปทางแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วตรงนี้นะครับจะเป็นช่วงที่ผ่าน วิหารพระพุทธชินราชมงคลปราการนะครับ แล้วตรงไปก็จะเป็นหอนาฬิกา นี่ครับตรงนี้นะครับก็จะเห็นหอนาฬิกานี่ครับ เอาให้ดูตรงหอนาฬิกาชัดๆอีกทีนะครับ วันนี้บรรยากาศฝนตกท้องฟ้าเป็นสีเทาฝนพรำๆนะวันนี้ นี่นะครับเดินตามสกายวอล์กของ BTS มาเรื่อยๆนะครับก็จะมาถึงตรงนี้ครับเป็นจุดตรงสามแยก แล้วเราก็จะเห็นขวามือนี่ก็เป็นสกายวอล์ก ของเมืองปากน้ำนะครับ แล้วก็จะตรงไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะไปเลี้ยวซ้ายเข้าหอชมเมืองนะครับ ที่เห็นเป็น หอนี่นะครับทางด้านซ้ายมือ ตรงนี้จะเป็นสามแยก ตรงไปก็จะเข้าตลาดปากน้ำนะ เลี้ยวซ้ายก็จะออกไปทางสุขุมวิทผ่านทางด้าน ไปต่อถนนศรีนครินทร์ได้ นะครับจากสถานีนะครับที่เดินมาทางนู้นนะครับ แล้วตรงนี้เราจะสามารถมองเห็น ทางเดินข้างในของสกายวอล์กนะครับ ของเมืองปากน้ำนะครับว่า เป็นยังไงนะครับทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มีพัดลมทางเดิน สวยงามนะครับเรียบ นี่นะครับอีกหน่อยเราคงได้ใช้กัน เดี๋ยวไปดูอีกด้านนึงครับ ด้านนี้นะครับที่จะสามารถ เดินจาก BTS ไปหอชมเมืองได้นะครับ ก็จะเดินผ่านไปทางนี้ ตอนนี้ยังไม่เปิดใช้ครับ และจุดตรงนี้นะครับผมมายืนได้ใกล้ หอนาฬิกามากที่สุดตรงนี้ครับ มีต้นไม้ ขึ้นอยู่รอบๆนี้ก็ทำให้ดูร่มร่มเย็นดีนะ ประกอบกับวันนี้ก็มีน้ำฝนหยดลงมา แล้วถ้าเราเดินต่อไปนี้ก็จะลงไปทางด้านหน้าศาลากลางนะครับ นี้นะครับก็จะเป็นศาลากลางตอนนี้ก็เป็นวัน เวลาราชการนะครับรถก็จอดเต็มเลย นะครับผมรู้นะครับศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการ แล้วก็ให้ดูวิวอีกด้านหนึ่งนะครับ มองลงไปก็จะเห็น วิหารนะครับวิหาร พุทธนิราช วิราชปราการนะครับข้างล่างแล้วก็มี วิวแล้วก็มองเห็นสกายวอล์กที่เดินไปทางแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ครับและที่นี่ก็คือสถานี BTS ปากน้ำนะครับ เราไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ